ดาโคขุนโพนยางคำด้วย
ชัดแล้ว
สาขาแรกซอยนวลจันทร์
ปีศาจโคขุน
เพื่อเหมือน เราเตรียม
สวงเราสวงเรายังอ่ะยังนะ
โอ้ปีศาจโค
เราคือปีศาจโคขุนโพนยางคำ
เหมือนเลยอย่างงี้ไอ้แต่งเหมือนมากเลย
สวงละเอายัง
อะไรนะหนู
สวงเรานะ
เป็นพิธีกรทำอาหารพิธีกรรายการอาหาร
เป็นพิธีกรรายการชื่อว่ายิ่งศักดิ์ช่วย
เคลียร์ไปเคลียร์ไปที่รักเคลียร์ไปเคลียร์ไปเลยที่รัก
สวงเรา
ผัวเมียกันเหรอ
เป็นผัวเมียกัน
ปีศาจสุนัขจิ้งจอก
โอ้
ฮะ
เรือทำไมครับอันนั้นนะ
เป็นผัวเมียกัน
พูดไทยชัดเลยอ่ะทำไมนี่พูดจริงอ่ะ
ผัวเมียไม่จำเป็นที่จะต้องพูดเหมือนกันใครถนัดยังไงก็พูดอย่างนั้น
ถูกต้อง
เป็นปีศาจอะไรนะ
เป็นปีศาจสุนัขจิ้งจอกอลีเคยเป็นโคโชที่
อะไร
แต่แต่
อดีตเคยเป็นโคโยตี้อ๋อ
แล้วไล่ข่าวมาว่าแถวเนี้ยจะมีสังซัมสัง
แถวนี้จะมีพระถังซัมจั๋ง
แรงผ่านมา
เดินผ่านมา
เนื้อสังซัมสังอร่อยมาก
เนื้อพระถังอร่อยมาก
ถ้าทาทักชี
ถ้าใครได้กิน
ทางยากแรง
ฮะ
ฟังยากนะ ฟังยากเหรอ
โอ้ยฟังยาก
ยาก
ฟังยาก
ถ้าใครได้กินชาเปงอังมาจ้า
เออ
จะเป็นอมตะ
เดี๋ยวเราสองของพ่อเมียนะ
เออ
กินกระจองกันนะ
เดี๋ยวเราจะกินเนื้อพระถังกันนะ
นี่นี่แต่ว่ามันมีลูกน้องนะเขามีลูกน้องสามคนนะ
ที่รักไม่ได้
อะไรหรอ
เราเป็นอย่างนี้ไอ้พวกนั้นมันก็เป็นปีศาจเหมือนกัน มันก็ย่อมรู้ว่าเราเป็นปีศาจทำไงดีเราต้องแปลงร่างเป็นมนุษย์ยังไงล่ะ
ให้มันรู้ว่าเราเนี่ยพอเราแปลงร่างมันก็ไม่รู้ว่าเราเป็นปีศาจ
ใช่
ใช่ไหม
ที่รักไร่มนต์เลย
แปลงร่างได้ด้วยเว้ย
แปลงร่างแปลงร่าง
โว้เมโว เมโว
ทำไมอ่ะ
แปลงร่างแปลงร่างคาถา
คาถาคาถา
เมโว เมโวใส่สูกินวังเจ้ามังซาเมงวังอ่ะ เมงซุย
มีไม้ปัดก็ปัดสิ
เป็นวังมา
เอางี้ดีกว่าโอ้ยชิบะ แต่แรกเสร็จแล้วเป็นมนุษย์แล้ว
เดี๋ยว
ตอนนี้เราสองคนก็เป็นมนุษย์แล้ว
เฮ้ยดูรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปไหมหน้าตา
มันเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ไม่มีจินตนาการ
ไม่เปลี่ยนหรอคะเปลี่ยนนะคะ
เออเปลี่ยน
เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเปลี่ยนคนนั้นเขาไม่ไม่พูดจีนแล้ว
เดี๋ยวจะมีพระสังคำจังมา
พระอะไรนะ
พระสังคำจัง
พระสังคำจังพระสังมันอยู่ในหอย
ขอโทษ
ต้องคอยอธิบาย
เคลียร์
แล้วเรามาคอยดูนะแถวนี้ว่า
เฮ้ย มามา
อ่าหยุดก่อนหยุดหยุดลูกหยุดหยุด
หลวงพ่อครับหยุด หลวงพ่อโอ้โหไปได้ม้าจากไหนมาครับเนี่ย
โอ้ยก็ซื้อมาระหว่างทางเขาเอามาขายเอาละเออย่ามาเออ
อ่า
อ่ะนี่
นี่นี่ม้าแน่เลยครับ
ม้าครับ
หน้าตาเหมือนจิงโจ้
เป็นม้าลูกครึ่ง เอ๊ะอาจารย์มองไปข้างหน้านี่มี
นี่ขาอาจารย์นี่ขา
เอ้ยอย่าจับขาอาจารย์เล่นทำไมอ่ะ
ครับเปล่า
จับสงสัยเอ๊ะ
เออแกมีความสุขเนาะ
เอ๊ะเมื่อกี้อาจารย์ขี่ม้าไปดูตรงนู้นรู้สึกจะมีโรงเตี๊ยมอยู่
ไม่ไอ้ขี่มาไม่เท่าไหร่สนุกมากใช่ไหม
ให้เขาเพลินไป
สนุกด้วยเมื่อยด้วย
ขาพระอาจารย์
เอ๊ะอาจารย์เห็นเห็นมีโรงเตี๊ยมอยู่ข้างหน้า
ใช่ครับ
หงอคง เจ้าเป็นพี่ใหญ่สุดลองเข้าไปดูซิว่าข้างในมีอะไร
ได้เลยครับอาจารย์
เข้าไปดูซิ
แม่เนี่ย
เขาอยู่นี่
ไปดูธรรมดาก็ได้
เข้าไปดูสิเอ้าพวกเจ้า
ไปดู
ไปด้วยไหมพระอาจารย์
เข้าไปดูข้างในที่มีอะไร
พระอาจารย์
ฮะ
ผมได้กลิ่น
ได้กินอะไร
กลิ่นพวกเองหรือเปล่า ได้กลิ่นปีศาจครับพระอาจารย์
เฮ้ยอาจารย์สงสัยที่โรงเตี๊ยมแห่งเนี้ยมันต้องมีปีศาจแน่ๆเลย
พูดจริงๆเหรอ
ชัดเลยครับพระอาจารย์
ผมได้ข่าวมาว่าแถวนี้มีปีศาจสุนัขจิ้งจอกแล้วก็ปีศาจวัว
มันเป็นไปได้ยังไง
พระอาจารย์ชัวร์เลยครับ
เดี๋ยวเราไปถามดูก่อนว่าเขาเป็นใครมายังไง
ที่รักใจเย็น
ลองเข้าไปใกล้ๆเราเข้าไปใกล้ๆ
ระวังนะ
ใจเย็นก่อน
อาจารย์ขออะไรอย่างได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ให้อาจารย์ผูกม้าก่อนได้ไหม
ได้
เดินไม่ค่อยถนัดเลย
เหรอ
เมื่อย
ไม่อาจารย์อาจารย์มานั่งทั้งไม้
เจ้าเป็นใครเหรอทั้งสองคน
เราคือชาวบ้านธรรมดา
เป็นชาวบ้านอ๋อ
ชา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 มา
เอาอีกแล้ว
เราเป็น
ชาชามา
ท่านพระถังซัมจั๋งใช่ไหมคะ
อ๋อเราคือพระถังซัมจั๋งหรือเรียกสั้นๆว่าจังหรือที่เขาเรียกกันว่าจังไหนวะ ฮะ
อันนั้นตือโป้ยไก่ใช่ไหม
อะไร
ไอ้ติ๊กเหรอ
เออโป้ยไก่
เตือโป้ยไก่
ในสัวเจ๋งและนู่นก็หงอคงเป็นลูกศิษย์ของเราเราจะบอกกับแม่นางแล้วก็นี่เป็นแฟนกันเหรอ
จะบอกอะไรก็บอกมาเลย
อดใจไว้สิอดใจไว้
ใจเย็นๆไว้ก่อนใจเย็นๆไว้ก่อน
เนื้อของอร่อยมาก
เราขอเข้าพักที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้ได้ไหมเพราะว่าลูกศิษย์เรายังไม่ได้กินอาหารเลย
อืม
เออได้เพราะว่าเราโรงเตี๊ยมของเรามีไว้ต้องรับนี่มีนวดแผงโบราณด้วยข้างหลัง
เชี่ย
อ่าสั่งเด็กๆมาจากเรื่องพายา
โอ้โห
นี่
แม่พูดแล้วน้ำลาย ห้าจุดเก้า
อะไร
อะไรอ่ะ
เกือบหกอ่ะ
โอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่เล่นทุกดอกเลย
เออแล้วแม่นางเนี่ยใจคอจะไม่เชิญเราเข้าไปพักข้างในกันเลยเหรอ
จะเชิงอะไรล่ะกำลังสนุกอยู่กับ ห้าจุดเก้า
ไต่ซื้อไต่ซื้อเชิญพักก่อนเถอะธรรมะแล้วก็ไปผูกไว้ ไว้ตรงนอกคอกตรงนู้นก็ได้ครับแต่ซื้อนอกโรงเตรียมก็ได้
ขอบใจมาก ขอบใจมากนะเข้าไปนั่ง
อาจารย์มานั่งเลยมานั่งให้อาจารย์มานั่ง
ยินดีต้อนรับทุกคนนะยินดีต้อนรับ
อาจารย์อาจารย์อีกนิดเดียวอาจารย์
โอ้โห
จะนั่งได้แล้ว
มาก็ไม่เว้นอาจารย์อาจารย์ไม่เอามาไปผูกซะก่อนล่ะ
เดินมานะเหงื่อยังไม่เท่านี้เลยโอ้โหผมมีมันมาภาระชัดๆแม่
ช่วงนี้อาจารย์ติด
เฮ้ยอาจารย์
เออตัวเจ๋งตัวเจ๋งเอามาอาจารย์ไปผูกหน่อยลูกไป
ได้ครับ
เออไปผูกข้างในมีอาหารอะไรกินบ้างแม่นาง
เออมันก็มีว่าปลาช่องลุยไฟ
ปลาช่อนแป๊ะซะมีไหม
ปลาช่องแป๊ะซะมี
มะระผัดไข่
มะระผัดไข่ล่า
น่องไก่แช่เหล้า
มี
เกาเหลาหมูตุ๋น
มีค่ะ
เอาถั่วทอดมาจานนึง
อาจารย์กินแค่นั้นเหรออาจารย์
กินอย่างอื่นไม่ได้ แล้วแล้วพวกลูกศิษย์เราอีกสองคน
ข้างหลังเรามีคนคอยดูแลมีคนคอยนวดแผงโบราณจับกระสาย
กิ๊บเนี่ยกิ๊บกิ๊บเลย
กิ๊บเลย
ขึ้นสู่ลงสุดร้อยยี่สิบนาทีไม่มี
ทำตัวดีๆหงอคง
อ่าข้างหลังมีดอกกระปิ๋วด้วยดอกกระปิ๋ว
ดอกกระปิ๋ว
ใช่
ดอกไปใส่กับกระปู
เชิญเชิญข้างหลังเลยนะขอให้โชคดีมีความสุขนะ
เอ่อท่านไต่ซื้อมาเหนื่อย
กินเลยกินเลยดีกว่า
ใจเย็น
ใครมาบอกเลยผมอะไม่เกี่ยวเลย
กินสังกับ
ไม่มีใคร
ใจเย็นๆสิ
อะไรเหรอ
จะกินทั้งทีมันต้องมีรสชาติ ค่อยๆกิน
ค่อยๆกินกินต้องกินให้สุกมันต้องต้มก่อน
ใช่
สังสำจาง
นี่จะกินสุกอีกเหรอ
ต้มสังสำจางมันไม่เดี๋ยวก่อน
น้ำชามีไหมอะไรมีไหมก็เอามาให้อาตมาก็ได้
โอ้มีเลย
อากาศร้อนนะวันนี้
อากาศร้อนเหรอ
อาตมาร้อน
ถ้าอากาศร้อนก็แล้วเรามีบ่อจากกุ๊กซี่เอาเป็นแบบว่าชำระร่างกายก่อนไหม
อาบน้ำเหรอ
อาบน้ำ
มีข้างในมีอ่างน้ำใช่ไหม
ไม่มีเดี๋ยวเอาอ่างน้ำมาสังสำจังไม่อยากให้เลิงเพราะว่าเดี๋ยวจะเหนื่อย
โอ้เจ้านี่เป็นคนดีจริงๆเลย
เดี๋ยวเราเอาพาเอาไอ้น้ำมาอาบข้างนอกนะ
ได้ได้ได้ขอบใจมากนะ
เอาอาบน้ำอย่างเดียว
อาบน้ำอย่างเดียว
อาบน้ำอย่างเดียวนะ
ขอบใจเจ้าทั้งสองนะ
ยินดีรับใช้ไส้ซื้อ
อันนี้อ่างอาจากกุ๊กซี่
เป็นหม้อไฟเลยนะเนี่ย
เชิญ
ขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นแบบน้ำอุ่งอะไรเงี้ย
ใช่หม้อ เอ็ม เค แบบขยายไงไม่รู้
นี่เป็นอ่างแล้ว
เอาไต้ซือเชิญนั่งก่อน
ได้ได้
เป็นพิธีจากทางโรงเตรียมของเรา
ได้ได้
เรามีสมุนไพรนวดตัวก่อนที่จะลงอาบน้ำ
สมุนไพรพวกโตโตตงกิงวะเง็กซุงปังฉักวักมู
อะไรนะ
ไม่ขัดสักทีวะ
อะไรนะ
ไปข้างแล้ว
อะไรบ้าง
จำไม่ได้แล้วจำได้แต่ตัวตงอย่างเดียว
ผมมีตัวตงด้วยเหรอ
ตัวตง
โอ้บำรุงร่างกายดี
ใช่
แล้วนี่อะไร
นี่แหละ
สมุนไพรตัวตง
นี่มันตะไคร้ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถูทำไมเนี่ย
ก็จะได้มันเข้าเนื้อดับคาวเอ้ยมันเป็นสมุนไพร ร่างกายผิวผิวจะได้ดี
โอ้ โอ้ขัดขัดระวังระวังเอออะไรอะไร
ระวังหอม
เดี๋ยวเจ้าจะทำอะไรเฮ้ย แม่นางจะทำอะไร
โอ้ช่างหอมจังเลย
โอ้ยหอมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใบมะกรูด
ดับข้าว
ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วนั่นอะไรที่ถืออีกอันหนึ่ง
ขิง
ขิงอ๋อนี่จะต้มยำกุ้งแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คิดอย่างง้างสิอันนี้คือสมุนไพรจริง
สมุนไพร
อาบด้วยสมุนไพร
การที่จะให้สังสังจังอาบน้ำคนเราถ้าไล่อาบน้ำให้สังสังจังถือว่าไล่บุง
ใช่
นี่ก็จะใส่รวมลงไปในนี้เลยสิ
เชิญเลย
อาตมาก็อาบทีเดียว
เชิญเลยแต่คือ
อาตมาลงเลยนะ
ลงลงลง
โอ้ยน้ำกำลังอุ่นๆเลยนะเนี่ยอุ้ย
แล้ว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 สังสังจังเร็วเร็ว
เออ
เออชิมอะไรทำไมอ่ะ
เพิ่มตัวตุงหน่อย
ชิมไม่ชิม
เพิ่มตัวตุงอ่ากำลังลีกำลังลี
กำลังดีนะกำลังดีเอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะไรเนี่ยอะไร
เป็นเป็นน้ำหอมจากฝรั่งเศส
เป็นแป้งจากเชลมังนี
โอ้เดี๋ยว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 อ๋อน้ำหอมฝรั่งเศสอ๋อยี่ห้อทิพลอส ฝรั่งเศสจริงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยตายแล้ว
อะไรเหรอ
อะไรเนี่ยอะไร
อ๋อแป้งจากเยอรมันนี อะไรเหรอ
พอเทแล้วจะจาง ไอ้แป้งหอมที่พอก่อน เหมือนน้ำตาจะไหล
ลีลีเครื่องไม้
เออเขย่าเขย่าดีดีดีแต่มันร้อนๆนะมันร้อนๆแล้วนะเหมือนร่างอาจารย์นี่จะจะสุกๆเอ้ยจะทำอะไรจะทำอะไรเนี่ย
คือลองดูดิว่าหอมหรือชัง
ใช่
น่าจะหอมเลยมั้งเครื่องปรุงขนาดนี้เฮ้ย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 ตายแล้วเฮ้ยนี่พวกเจ้าเป็นใครกันเนี่ย
เอาละ
เฮ้ยนี่พวกเจ้าเป็นปีศาจละจะกินเราไอ้เฮ้ยเฮ้ยช่วยอาจารย์ด้วยช่วยอาจารย์ด้วย ช่วยอาจารย์ด้วย
อาจารย์ช่วย
ช่วยอาจารย์
อะไรอาจารย์อาจารย์ออกมาก่อน เฮ้ย อย่าเข้ามาเว้ย
ช่วยอาจารย์ช่วยอาจารย์
แล้วแล้วเฮ้ยเอามาดิเอามาดิ อย่า เฮ้ยพวกเรามาช่วยอาจารย์ก่อนมาช่วย
เดี๋ยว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 
ระวังไว้ดิระวังไว้ดิอย่าให้อาจารย์หนี
อาจารย์อาจารย์พอพออาจารย์ขอรอบเดียวพอ
ไอ้พวกเราช่วยกันช่วยกัน
เอาเอาอาจารย์ไปอยู่ในที่
ทำอะไรอ่ะ
สนุกไหม
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
เฮ้ยอยู่นี่ อาจารย์อยู่นี่ อาจารย์เขาอยู่ในที่ปลอดภัย
ทำอะไรอ่ะ นี่ไงผมบอกอาจารย์แล้วว่าเป็นปีศาจ
มันคือปีศาจวัว
กับปีศาจ
หมาจิ้งจอก
นั่นไง
มาขัดขวางข้า
ข้ารู้ว่าจะใช้อะไรจัดการกับมัน
อะไรดิหนีก่อน
ปีศาจวัว
สู้ได้แน่
มันจะกลัวผ้าวิเศษ
แบบวัวกัน
มันจะวิ่งเข้ามา หลังจากนั้นเนี่ยเราจับมัน
ระวังตัวนะ
ข้าเลย อย่านะอย่านะ
โอ้
อย่านะ
โอ้ ที่รักโอ้ย
ไป
โอ้ยโอ้ย
ไง
โอ้ย
ผมตีตี
ผม
ตี
เอ้ยผมเอ้ยเอ้ย
ล่วงล่วงไหมล่วงไหมเอาให้ล่วงเอาให้ล่วงเอาให้ล่วงล่วงไหมล่วงไหม
มันไม่ล่วงอาจารย์
ร่วงเสียเยี่ยวเรียบร้อย
มันดื้อมันดื้อ
ระวังตัวด้วย
ฮะ
มันมีวิธี
มันไม่มีอะไรจะมาทำอะไรปีศาจจิ้งจอกอย่างเราได้
ปีศาจจิ้งจอก
นี่ไงปีศาจจิ้งจอกนี่
ไม่นะไม่นะไม่ไม่
ไม่ ที่รัก
ค่ะ
รอมัน
เป็นของปลอมไม่ใช่ของจริงหรอก
ที่รักไปที่รักไปที่รักไป
ไว้ใจในตัว
เร็วขอโคอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
นิ่ง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลง
คอยคอยคอย
ขอมือ
ต่ำ
ขอมือขอมือคอยเอาให้อยู่เอาให้อยู่เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยตีขามันขามันขามัน
เดี๋ยวแล้ว
ปิดรถ
อาจารย์ตันอาจารย์ตัน
ทีละระวังทีละระวัง
ไปไม่เราไม่ต้องสนใจเราไม่กินก็ได้เนื้อภาษาคำสางโถกินยากกินเยงมันมีลูกน้องเนี่ยอย่างนี้ดีกว่า ข้างๆเนี่ยมันมีเทศมันมีเทศเดลิเวอรี่อาจารย์สมปองมา
พระมหาสมปองเหรอ
เขาบอกเนื้อพระมหาสมปองน่ากิน
ไม่กินก็ได้
ไปกินมหาสมปองซะแล้ว
อาจารย์ดู
ไปแล้ว
กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ย่อมตอบสนองเออคนเราเกิดมาต้องทำความดีอย่าทำความชั่วเอาละพวกเราเดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางไปชมพูทวีปเอาสมบัติแถวตั้งแถวสมบัติหน้าเดินเฮ้ย
เฮ้ย